สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนเมษายนปี สองห้าหกสอง เป็นของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ แต่ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปฟังคำทำนาย ขอให้ทุกท่านครับตรวจสอบลัคนาราศีเกิดได้ในเพจ SAWANG HORA ท่านต้องใช้วันที่เดือน ปี เวลาเกิด จังหวัดเกิดของท่าน เข้าไปป้อนข้อมูลที่เราได้จัดทำขึ้นมานะครับ เมื่อท่านทราบแล้วว่าตัวท่าน อยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคำทำนายคลิปนี้ได้เลยครับ ดวงชะตาในเดือนเมษายนปี สองห้าหกสอง เดือนนี้นะครับ ก็มีเหตุการณ์นะครับที่ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เริ่มจะ ค่อยๆเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างขึ้นนะครับ เนื่องด้วยเดือนที่ผ่านมานะครับ ดาวประจำตัวของท่านคือพระพฤหัส ย้ายเข้าสู่เรือนเกิดของท่าน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ชาวลัคนาราศีธนู จะมีเรื่องราวดังนี้ครับ ดาวประจำตัวของท่านได้แก่ดาวพระพฤหัส ย้ายเข้าสู่เรือนเกิดของท่านมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ดังนั้นที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีธนูที่เคยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งทำอะไรนะครับ ไม่ได้ดั่งใจนะครับ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกสับสน อินดี้สูงนะครับ ไม่ค่อยอยากจะออกสังคมด้วย จะเริ่มกลับมาคึกคักนะครับ เหตุการณ์นี้มาเริ่มนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ดาวประจำตัวของท่านนะครับ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีทับเดือนเกิด ท่านจะมีพลังนะครับ ที่จะกระทำการใดๆได้ดีขึ้นนะครับ แต่นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมีพลังในการทำอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ แต่ให้รู้ไว้ก่อนนะครับว่าดาวพระพฤหัสของท่านนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบนะครับ มีการหยุดนิ่งนะครับ หรือเรียกว่าดาวมนนะครับ พอหยุดนิ่งเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคนลัคนาธนูเนี่ยนะครับ จะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านกำลังคิดตรึกตรองนะครับ สิ่งบางสิ่งนะครับ ว่าท่านเนี่ยนะครับจะทำอะไรยังไงต่อไปนะครับ เป็นช่วงไตร่ตรองนะครับ แต่เนื่องจากนะครับกำลังดาวเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ท่านเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถนะครับที่จะมีพลังในการใช้ความคิดนะครับ ในการทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย ครับ อย่าไปคิดซะว่าตัวเรานะครับ คิดไม่ออกนะครับ ขอให้ท่านทำไปเลยครับ ยังไงนะครับกำลังดาวเป็นเกษตราธิบดีนะครับ สิ่งใดๆที่ก็ตามแต่ถ้าจะทำมันก็มีโอกาสสำเร็จได้สูงนะครับ ต่อมานะครับ พอถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ดาวประจำตัวของท่านจะเดินถอยหลังนะครับการที่ดาวประจำตัวเดินถอยหลังเนี่ยจะเป็นรู้สึกที่ว่าทำอะไรบางอย่างไม่ค่อยคืบหน้านะครับ แต่กรณีที่ทำอะไรบางอย่างไม่ค่อยคืบหน้านะครับก็ขอให้ท่านรู้ไว้เป็นเพราะดาวของท่าน เดินถอยหลังนะครับกรณีดาวเดินถอยหลังพอทำอะไรไม่คืบหน้าเนี่ยนะครับอย่าท้อนะครับพยายามทำนะครับ กั้นใจนะครับตั้งใจทำนะครับเมื่อกำลังดาวเป็นเกษตราธิบดีก็จะทำสำเร็จได้นะครับอย่าใช้ใจนะครับให้ใช้สมองนะครับให้ใช้สตินะครับในการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะต้องทำนะครับสิ่งที่จำเป็นที่สิ่งที่สำคัญขอให้ทำมันขึ้นมานะครับโอกาสสำเร็จได้สูงมาก อีกอันนึงนะครับดาวประจำตัวของท่านนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ย ยังคงเป็นดาวเจ้าเรือน พันธุนะครับของดวงชะตาท่านด้วยนะครับ เมื่อเหตุการณ์นะครับช่วงที่ดาวนะครับดาวมนได้แก่วันที่หนึ่งถึงสิบเมษายนเนี่ย ถ้าชาวลัคนาราศีธนูนะครับต้องเจรจาอะไรบางอย่างนะครับไปเจรจากับญาติพี่น้องตัวเองนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ตัวเองนะครับ บางครั้งเนี่ยการเจรจาต่างๆเนี่ยนะครับมันอาจจะดูไม่สำเร็จนะครับหรือมีการคุยหลายรอบก็ได้นะครับกว่ามันจะสำเร็จได้นะครับอีกอันนึงนะครับถ้าท่านใดนะครับกำลังคุยธุรกิจเกี่ยวข้องกับที่ดินนะครับหรือ ธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ธุรกิจที่คุยนั้นเนี่ยนะครับอาจจะดูเหมือนไม่คืบหน้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับพอถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนถึงวันที่สามสิบ เมษายนนะครับดาวพฤหัสเนี่ยจะมีการนะครับเดินถอยหลังนะครับกรณีแบบนี้ก็หมายความว่า ถ้าท่านนะครับเจรจาธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หรือมีการเจรจานะครับกับญาติพี่น้องพ่อแม่ของตัวเอง การเจรจาที่คุยกันนะครับมันอาจจะไม่คืบหน้านะครับก็คือ อาจจะกลับย้อนกลับไปนะครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับหรือแปลว่าอาจจะสำเร็จยากนะครับแต่สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ใช้สตินะครับในการคุย นะครับ ก็จะสำเร็จได้ดีครับเพราะเนื่องจากไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสของท่านดาวประจำตัวของท่านนะครับที่เป็นการ เดินถอยหลังนะครับหรือหยุดนิ่งนะครับแต่จริงๆแล้วท่านยังคงมีดาวดวงอื่นนะครับที่ช่วยเสริมตัวท่านได้ดีนะครับกรณีแรกนะครับดาวการเงินของท่านนะครับ ได้แก่ ดาวเสาร์นะครับ ซึ่งดาวเสาร์เนี่ยนะครับยังคงทับเรือนเกิดของท่านอยู่ประกอบกับนะครับ มีราหูนะครับที่จรอยู่ในเรือนภพปัตตนิเล็งมาที่ดาวเสาร์ดวงนี้นะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านเจรจานะครับเรื่องบางอย่างไม่สำเร็จขอแนะนำนะครับ ให้ท่านนะครับ ลองใช้ตัวช่วยนะครับตามหลักแล้วกรณี ราหูเล็งพระเสาร์นี่นะครับถ้ามีปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะครับ เจ้าชะตามักจะได้รับประโยชน์จากการที่มีผู้อาวุโสนะครับหรือคนที่มีอำนาจมากกว่าตัวเองนะครับมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับดังนั้นท่านก็จะสามารถที่จะ หาตัวช่วยนะครับในการเจรจาให้สำเร็จได้นะครับ ถ้าเจรจาด้วยตัวเองอาจจะไม่สำเร็จเพราะดาวเดินผิดปกติก็จริงนะครับแต่ว่าท่านควรจะมองหาตัวช่วยรอบข้างนะครับที่ลักษณะของเป็นผู้ใหญ่กว่าอาวุโสกว่านะครับหรือมีบารมีมากกว่านะครับในการคุยสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะสำเร็จได้เองนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนู กรณีด้านการเงินนะครับเนื่องจากดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับยังคงทับเรือนเกิดอยู่ท่านก็มีโอกาสจับเงินจับทองได้ดีนะครับ แต่นะครับดาวเสาร์เนี่ยมีการเดินนะครับ เดินมนนะครับมนแปลว่าหยุดนิ่งนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนไปถึงวันที่สามสิบเมษายนชาวลัคนาราศีธนูนะครับเรื่องเงินของท่านในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ อาจจะมีปัญหาเงินไม่ถึงมือนะครับอันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปแปลว่าอะไรครับแปลว่าบางท่านเนี่ยนะครับลูกค้านัดจะจ่ายชำระเงินนะครับแต่บางทีอาจจะมีการเลื่อน นะครับชะลอการจ่ายเงินออกไปนะครับแต่นะครับยังไงก็ได้นะครับเพียงแต่อาจจะช้าไปกว่าเดิมนะครับ เรียกว่าคาดเคลื่อนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้คือแปลว่าได้เหมือนเดิมครับถ้ามีปัญหาอะไรในช่วงนี้ครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับหาตัวช่วยได้เลยครับราหูเล็งดวงชะตาท่านอยู่นะครับและเล็งที่ดาวเสาร์ดวงนี้นั่นเองคนที่มีอำนาจนะครับมากกว่าเป็นเอาผู้อาวุโสกว่านะครับหรือมีบารมีมากกว่า จะช่วยเหลือตัวท่านได้ดีทุกเรื่องนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่อง งานนะครับของชาวลัคนาราศีธนู ดาวการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ได้แก่ ดาว พระพุธนะครับ ดาวพระพุธตอนนี้นะครับ จรอยู่ในเรือนภพ สหัชชะนะครับการจรอยู่เรือนภพสหัชชะนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ไปจนถึงวันที่สิบสองเมษายนการงานของชาวลัคนาราศีธนูก็มีเกณฑ์ต้องเดินทางนะครับที่จะต้องเข้าไปพบปะลูกค้าติดต่อประสานงานต่างๆครับเป็นเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นจากเรื่องงานนะครับ ตรงนี้นะครับท่านใดนะครับมีเหตุจะต้องเจรจานะครับ คุยนะครับขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนก็เด่นนะครับเพราะเนื่องจากนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองเมษายนจรอยู่ในเรือนภพสหัชชะร่วมกันกับดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับกรณีไปอยู่ในเรือนภพที่สามนะครับ จึงเป็นเกณฑ์ให้นะครับเข้าปฐมเกณฑ์นะครับดาวพระศุกร์ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูต้องการขอความช่วยเหลือต้องการพึ่งพานะครับ กับเพื่อนของท่านกับคนรู้จักท่านนะครับหรือกลุ่มเพื่อนกลุ่มธุรกิจได้หมดเลยนะครับปฐมเกณฑ์พระศุกร์เนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่า เจรจาอะไรออกไปขอความช่วยเหลืออะไรจากใครนะครับมักจะสำเร็จได้ดีนะครับเป็นเกณฑ์ที่คนรอบข้างคนรู้จักจะช่วยเหลือเกื้อกูลดี นะครับก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ต่อมานะครับพอถึงวันที่ สิบสองเมษายนนะครับดาวการงานของท่านจรเข้าสู่ เรือนภพพันธุนะครับ ดาวพระพุธดาวการงานเข้าสู่ภพพันธุนะครับตั้งแต่ สิบสอง เมษา ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษาเลยนะครับ ตัวพระพุธอยู่ในเรือนภพพันธุก็มีเหตุครับบางท่านครับอาจจะมีโอกาสนะครับคุยเจรจานะครับ ปรึกษาเรื่องงานครับกับญาติพี่น้องพ่อแม่ของตัวเองก็ได้นะครับเจรจาแล้วดีนะครับยังไงก็ต้องบอกว่าดีนะครับต่อมานะครับ บางท่านอาจจะมีเหตุต้องไปเกี่ยวข้องกับงานในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะครับจะเป็นกลุ่มที่ดินกลุ่มบ้านนะครับกลุ่มยานพาหนะก็ได้หมดนะครับ ประกอบกับนะครับ ในช่วง วันที่ สิบสอง เมษายนที่ดาวพระพุธนะครับไปอยู่ในเรือนภพพันธุนะครับ สิบสอง เมษายนถึง สามสิบ เมษายน ดาวพระศุกร์ก็ตามนะครับตามไปนะครับเข้าสู่เรือนภพพันธุด้วย คู่ดาวพระศุกร์นะครับ อยู่ใน เรือนภพพันธุร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยนะครับก็เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับ ก็จะเกิดความมั่นคง นะครับอย่างดีงามนะครับในเรื่องงานที่เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ครับได้ผลประโยชน์ในเรื่องทรัพย์นั่นเองนะครับ ความมั่นคงต่างๆอาจจะเกิดจากการที่นะครับถ้ามีการคุยเจรจานะครับกับญาติพ่อแม่พี่น้องของตัวเองนะครับ ก็อาจจะมีนะครับลักษณะของการได้ทรัพย์สินบางอย่างนะครับที่เข้าไปเจรจานะครับหรือได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับจากทางพ่อแม่พี่น้องหรือญาติของท่านก็ได้นะครับท่านใดนะครับจะคุยนะครับ ในกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือยานพาหนะนะครับ ก็ดีมากเลยครับมีโอกาส ได้สูงนะครับเพราะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับไปอยู่ในภพพันธุนั่นเองซึ่งดาวพระศุกร์นะครับจะเข้าไปอยู่ในตรงนี้ตั้งแต่ สิบหก เมษายนจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็แปลว่าถ้าเกิดจากความมั่นคงดีงามนั้นก็ให้มองไว้นะครับในการคุยเรื่องธุรกิจกลุ่มอสังหา นะครับ ก็คุยตั้งแต่ สิบหก เมษายนในทางกลับกันนะครับท่านใดอยู่ในวัยเรียนนะครับในช่วง นะครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ เรื่องของการเรียนนะครับก็ของท่านก็จะมีความประสบความสำเร็จที่ดีนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของลาภะนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ได้แก่ดาวพระศุกร์นะครับ ตอนต้นเดือนนะครับดาวลาภะอยู่ในเรือนภพสหัชชะ ท่านมีเกณฑ์นะครับได้ผลประโยชน์นะครับบางอย่างนะครับ จากคำแนะนำของเพื่อนหรือกลุ่มธุรกิจของท่านนั่นเองนะครับ ก็มีโอกาสได้ลาภจากเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับดาวลาภะก็จะย้ายเข้าสู่เรือนภพพันธุนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน ไปจนถึงสิ้นเดือนคือ สามสิบ เมษายน ลาภะเข้าพันธุก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนนะครับมาจากญาติพี่น้องของตัวเองนะครับหรือพ่อแม่ของตัวเอง ท่านใดนะครับอยู่ในช่วงที่วัยเรียนศึกษาก็จะมี ผลดีเกิดขึ้นจากการศึกษาหรือการเล่าเรียนนั้นนั่นเองนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับหมายถึงว่า ท่านใดนะครับทำจับต้องธุรกิจหรือเจรจาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับที่ดินบ้านยานพาหนะ ก็จะสำเร็จได้ดีเช่นกันครับจะได้รับผลจากเรื่องนั้นนะครับ ในเรือนภพพันธุนะครับเกิด เหตุการณ์จันทร์ดับขึ้นมานะครับในวันที่ห้าเมษายน กรณีจันทร์ดับนะครับดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวเรือนภพ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับของชาวลัคนาราศีธนูพอไปดับใน เรือนภพพันธุอันนี้ต้องเตือนนะครับ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับกับญาติผู้ใหญ่ของท่าน หรือพ่อแม่ของท่านนะครับ ท่านใดนะครับเบาหน่อยก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับแต่ถ้าท่านใดมีญาติผู้ใหญ่นะครับ และอยู่ในช่วงจังหวะที่อายุขัยได้นะครับอันนี้ก็ขอ ให้เตือนให้ดูแลกันให้ดีนะครับยังไงก็ เกณฑ์จันทร์ดับในเรือนภพพันธุก็จะมีเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นเองนะครับ วันที่ห้าเมษายนยังไงก็ดูแลกันให้ดีนะครับสำหรับท่านที่มีญาติสูงวัยนะครับพ่อแม่สูงวัยนะครับและถ้า อายุขัยหรือมีการเจ็บป่วยหนักมาแล้วก็ขอให้ดูแลกันให้ดีแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับวันที่ห้าเมษายนนะครับถึงแม้จะเป็นวันจันทร์ดับนะครับ แต่นะครับกรณีวันจันทร์ดับห้าเมษายนเราสามารถนะครับทำพิธีกรรมการขอเงินจากพระจันทร์ได้นะครับเหมือนเดิมครับ ในวันที่ห้าเมษายนเป็นวันที่ทำพิธีกรรมนะครับดังนั้นท่านควรจะต้อง กดเงินสดมาใส่ในกระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับตั้งแต่วันที่สี่เลยคืนวันที่สี่เลยนะครับ เมื่อเมื่อเช้านะครับถึงตอนเช้าวันที่ห้าเมษายนนะครับท่านก็เข้าไปตักบาตรทำบุญนะครับแล้วก็อธิษฐานขอเงินขอโชคขอลาภนะครับขอพรจากพระจันทร์นะครับแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้านะครับมีเงินมีทอง มากขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่านะครับในกระเป๋าสตางค์ใบนี้แล้วก็ในวันที่ห้าเมษายนห้ามใช้หนี้เด็ดขาดนะครับเจ้าหนี้มาก็หลีกเลี่ยงกันให้ดีแล้วกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งหมายถึง ห้ามนำเงินกระเป๋าสตางค์ที่ทำพิธีนะครับนำออกไปใช้ถ้าต้องใช้เงินประจำวันก็แยกมาให้ชัดเจนนะครับ การขอเงินพิธีกรรมขอเงินจากพระจันทร์จะสิ้นสุดก็คือเมื่อถึงตอนเช้าวันที่หกเมษายนเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับก็ถือว่าพิธีกรรมการขอเงินจากพระจันทร์ก็เสร็จสิ้นนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเกิดจันทร์เพ็ญนะครับ ในเรือนภพลาภะของดวงชะตาท่านนะครับจันทร์เพ็ญนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าเมษายน นะครับ จันทร์เพ็ญในเรือนลาภะจันทร์เป็นสิบเอ็ด แก่ลัคน์นะครับ ได้ประทุมเกณฑ์ของดวงจันทร์มีลาภผลเข้าถึงตัวแน่นะครับ ชาวลัคนานะครับราศีธนูนะครับลองสังเกตดูนะครับว่าในช่วงวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับ ท่านจะมีลาภผลอะไรถึงตัวนะครับ ต้องมีนะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็มีเหตุการณ์กินฟรีนะครับ ดวงจันทร์เป็นดาวลาภะนะครับอ่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภนะครับมาเพ็ญในลาภะ อาจจะมีของติดไม้ติดมือบ้างนะครับในช่วงที่เกิดจันทร์เพ็ญแต่เกณฑ์นี้อยู่ไปสามวันนะครับก็คือ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนให้สังเกตดูนะครับว่าท่านจะได้ลาภอะไรมานะครับในช่วงเวลานั้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่ต้องเตือนชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศของท่านนะครับ ดาวเจ้าเรือนวินาศของท่านได้แก่ดาวอังคารนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ ดาวอังคารอ่าไม่ใช่ต้นเลยทั้งเดือนนี้เลยนะครับดาวอังคารเนี่ย นะครับวินาศไปอยู่ในอริ จริงๆแล้วนะครับ มันกลับกลายเป็นผลดีกับตัวท่านนะครับเมื่อวินาศเข้าสู่อริก็แปลว่าช่วงในเดือนเมษายนใครที่คิดเป็นศัตรูคิดเอาเปรียบเบียดเบียนท่านนะครับพวกเขาเหล่านั้นมีโอกาสวินาศหรือหรือแย่ไปเองเลยนะครับเมื่อดาววินาศไปอยู่ในอริก็จะทำให้อริหรือศัตรูนั้นเสียหายไปเองนะครับ ในเดือนเมษายนก็ใครที่เป็นศัตรูท่านก็เตรียมดูไว้เลยครับ เละแน่นอนนะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าจะต้องเตือนยังไงก็ ให้สังเกตดูเรื่องหนึ่งนะครับ เนื่องจากนะครับกรณีพระฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนภพ เรือนเกิดของท่านนะครับเป็นผลประโยชน์ที่ดีก็จริงนะครับ แต่บางท่านนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงของชีวิตบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงของท่านเนื่องจากเนื่องจากนะครับพระฤหัสเนี่ย เข้ามาอยู่ในเรือนภพเรือนเกิดครับและในเรือนเกิดก็ยังคงมีดาวเสาร์จรอยู่ พระฤหัส จรต้องเสาร์นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ต้องบอกว่าถ้าเปลี่ยนแล้วดีนะครับถ้าจะท่านจะต้องเจอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงกับตัวเองนะครับ กับเรื่องงานกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะเข้ามา เปิดอกสู้มันเลยนะครับอย่าไปกลัวนะครับพระฤหัสนะครับเป็นเกษตราธิบดีพลังกำลังดาวของท่านดีมากนะครับถ้าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ ใช้สติในการสู้มันนะครับ หรือทำมันให้ดีที่สุดและท่านจะได้รับผลประโยชน์เองแต่บางท่านกรณีนี้นะครับอาจจะยังไม่เจอการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่ากรณีเกณฑ์ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ย จะเกิดขึ้นอยู่ รอบนี้คือรอบแรกนะครับและพระฤหัสก็จะย้ายออกนะครับกลับเข้าสู่ ราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน เวลาตีสองสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ บางท่านอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงตอนที่พฤหัสย้ายกลับมาที่ราศีธนูก็จะเป็นนู่นเลยครับ ห้า พฤศจิกายนปี หกสอง หรือสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งกรณีพฤหัสอยู่ในธนูในรอบสิ้นปีก็จะอยู่ยาวๆไปถึงตุลาคมปี หกสาม นะครับถ้าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวท่านอาจจะเกิดในช่วงที่สองก็ได้นะครับขอท่านใจเย็นๆนะครับยังไงถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ต้องตอบว่าดีครับเพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวท่านมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะครับ ช่อง SAWANG HORA ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอด ท่านใดต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวขอให้ ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สอง แปด เก้า แปด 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 ท่านใดใช้โปรแกรม ไลน์ นะครับ ขอให้ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ เอส ดับเบิลยู สี่ ห้า หก ท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ขอเข้าไปดูได้ในเพจ SAWANG HORA ช่อง SAWANG HORA นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เราขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณครับ